จะพูดว่าไก่ชน
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบิ๊กซีมีตังชาแนลนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็นำไก่นักกีฬาตัวเมีย2ตัวนะครับ เรา
นำมาจากไหนครับผม
ชนบทฟาร์มไก่ชนนะครับ จากขอนแก่นนะครับ แล้วก็นำเข้ามานะครับ2ตัวนะครับ ไก่นักกีฬาตัวเมียนะครับนำมาเพาะพันธุ์นะครับ สายเลือดมหานครนะครับ ตัวแรกนะครับ
มันสิจบว่าล่ะ มันสิเขียนได้จบว่าล่ะ แต่บอกพ่อบานหูคักนี่ เนี่ยมันคือกันก็บอกชอกที่แบมจอดมันจอกลอกแรกๆแบบพวกเนี้ย
ครับ
หมอนพวกนี้นี่หมอน
อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ
จังสั้นแล้ว จังว่ากัน
นี่ครับ
บ่ได้กัน มันบ่ปานใดมันมาเปลี่ยนของจังน้อยมันเป็นแนวไหม หมวดมันหูนี่มันสิบ่ค่อยออกจากบ่
นี่นะครับ
ค่อยบ่รู้
ตัวแรกนะครับ
ไปมันหูจักข่าว
เป็นสายเลือดมหานครนะครับ
แต่ได้ไปแล้วแล้ว
ไก่สาวนะครับ
ไก่สาวนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับ สีเยียนะครับ สวยมากครับ สายมหานครแท้นะครับ
เงินบัดไปเฮ็ดงานใส่เบิกน้ำเสาหน้า
นี่นะครับ
ครับผม อันนี้ตัวหนึ่งอันนี้เอาอีกตัวหนึ่งครับ
นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นสีคล้ายๆสีกระบอกนะครับ
จักมันเลยยังเอามาอยู่บางนึงมึงต้องท่านเวลาเขาละเขาบ่มีสายปีน่ะเว้ยกับปันเสาไร่ปีน่ะ
นี่นะครับ
เวลาเขา
อันนี้เป็น ตัวที่สองนะครับ นี่ครับตัวที่สอง นี่ครับ สีเยียทั้งสองตัวนะครับ สายมหานครทั้งสองตัวเลย
เก่งมัน
ตัวนี้แคะอยู่นะครับ ตัวนี้แคะนิดนึง นะครับสองตัวนะครับ นี่ ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ น่าจะ อายุน้อยกว่าตัวนี้นะครับ
ประมาณ5 เดือนใช่ไหมครับ
ครับ
4-5 เดือน5 เดือน
5 เดือนนะครับ ประมาณไก่5 เดือนนะครับ สายมหานครแท้ทั้งสองตัวนะครับ นี่ครับ
บอก FC ติดตามนะครับฝากติด
ฝากติดตามบิ๊กซีมีตังชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็เรากำลังจะทำฟาร์มนะครับ ไก่ชนนะครับ นี่นะครับ สายมหานครนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบิ๊กซีมีตังชาแนลด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สายมหานครครับเฮ้ยจีกปาก